วันนี้อากาศดีเจนจะพาไปเวียงเมืองกึ๋งนะคะ แล้วก็ไปแช่น้ำพุร้อนกัน และระหว่างทางเราจะเจอเด็กๆที่เขาขอขนมนะคะ เจนก็เลยซื้อนี่ ลูกอมไปให้นะคะ เราไปเที่ยวเวียงเมืองกึ๋งแล้วไปแช่น้ำร้อนกันเลยไป ตอนนี้เอ้า นี่ระหว่างทางเราก็จะเจอแบบนี้ เขามาขอลูกอมนะคะ
จูหาง
เจอมาค่ะ
เจอฮากะ
เอาค่ะ นี่อีกสองคน ตาโจ้มาค่ะเนี่ย
ก็มาข่าวเนี่ยทำไมอ่ะ
อ๋อค่ะ นี่เราก็จะถึงแล้วนะคะ เวียงเมืองกึ๋ง บรรยากาศรอบๆดีมาก ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เมืองกึ๋งนะคะ เดี๋ยวเจนพาไปดู แต่เรายังไม่เข้าถึง ในตัวเมืองนะคะ นี่ เราจะมีให้ ตอนนี้ก็ที่นี่เขาเขียนไว้ใหม่สูงเวียงเมืองกึ๋งนะคะ อ่านออกแค่นี้แหละ <laughs> นี่ก็จะเป็น ทุ่งนานะคะ ก่อนจะถึงตัวเมืองค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด คนไม่ค่อยคึกคักนะคะ ปกติคนจะเยอะกว่านี้ นี่เขาขายมะขี้หนูนะคะ
ใครมาเจียวคาดเนาะ
ฮะ
ใครเห็นมาเจียวคาดเลย
<laughs> ขายให้มันเจียวขาดเหรอ นี่นะคะ เนี่ยเสื้อเหนือ
คือสองจอก
สองจ๊อกหนึ่งจ๊อกกันเหนือ
จอก500
อ๋อ ตอนนี้เราก็ถึงในตัวเมืองแล้วนะคะ กินข้าวหิวข้าวมาก นี่คือไก่ แล้วก็มีผัก มีหมู น้ำซุป แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกของพม่าค่ะ นี่อร่อยมาก อ่ะไปกินกันเลย กลางวันไหม อ๋อหวานอ่ะ นี่ก็จะเป็นทางไปน้ำพุร้อนนะคะ เราก็จะเข้ามาในป่าต้นสน ทางก็จะขรุขระนิดนึงเนาะ แต่ธรรมชาติสวยมาก ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับน้ำพุ <laughs> ร้อน เดี๋ยวเจนพาไปดูนี่ค่ะ ถามว่ามันร้อนมากไหมก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น เดี๋ยวเราจะลงไปแช่ในนี้นะคะ ก็สำหรับคนพม่าหรือไทยใหญ่เขาก็จะใส่ผ้าสิ้นแบบนี้อาบน้ำกันนะคะ แต่บรรยากาศดีมากบรรยากาศรอบๆดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังแช่น้ำพุร้อนนะคะ สบายมาก
ว่างว่ะนั่นก็ใกล้
ดูบรรยากาศคนก็เยอะหน่อยนะ มีทั้งเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่คนแก่ จะสบายมากเลย
ตั้งมือเราก็เลย